สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้องเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกท่าน วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านค่ะ ไปรับชมผลงาน 3 เดือนแรกค่ะ ไปดูกันว่าเทศบาลได้ทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้าง ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีปี้น้องเมืองแม่โจ้ตี้ฮักทุกท่านนะเจ้า ตลอดระยะเวลา 3 เดือนตี้ผ่านมา ปี้น้องเมืองแม่โจ้คงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงตี้คณะผู้บริหารและทีมงานกู้คนพัฒนาเมืองแม่โจ้หื้อเป๋นเมืองตี้น่าอยู่ขึ้นนะเจ้า หนึ่งสิ่งตี้จะได้เห็นก๋านเปลี่ยนแปลงและลงมือทำทันทีนะเจ้า สิ่งแรกคือก๋านพัฒนาน้ำบ่หื้อท่วมเมืองแม่โจ้นะเจ้า เฮาได้นำรถแมคโครเข้ามาขุดลอกคูคลองตี้น้ำท่วมขังเป๋นทางระบายของน้ำ เพื่อหื้อน้ำไหลผ่านได้สะดวกขึ้น เพราะเฮาฮู้ว่าปัญหาน้ำท่วมเป๋นเรื่องตี้ทุกคนกังวลมาเมินละ ปี๋นี้บ่รอช้านะเจ้า รถแมคโครมาลงขุดลอกคูคลองทุกวัน ทำอย่างต่อเนื่อง จ๋นมั่นใจ๋ว่าปี๋นี้แม่โจ้จะบ่เจอปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากเหมือนตี้ผ่านๆ มานะเจ้า ต่อมาคือถนนข้างโรงพยาบาลสันทรายนะเจ้า ถนนสายนี้เป๋นปัญหาเรื้อรังมาเมิน เป๋นหลุมเป๋นบ่อขรุขระ สร้างความเดือดร้อน และเป๋นอันตรายหื้อปี้น้องประชาชนผู้มาใจ๊บริการตี้โรงพยาบาลสันทราย เทศบาลเมืองแม่โจ้ได้ดำเนินก๋านยื่นเรื่องขออนุญาตใจ๊พื้นที่ของสำนักงานธนารักษ์จังหวัดเจียงใหม่ ได้รับก๋านอนุมัติเป๋นตี้เรียบร้อย โดยในก๋านระยะเริ่มต้น ทีมงานเร่งรัดแก้ไข กลบหลุมบ่อตลอดจ๋นถนนเรียบขึ้นทันต๋า เพื่อหื้อพร้อมทำงานสำหรับก๋านก่อสร้างถนนในอนาคต ปี้น้องจะได้เห็นว่าภาพตี้มันเป๋นขรุขระแล้วเป๋นอย่างใด และหลังจากตี้ทางเทศบาลเอาหินคลุกมาลงแล้วอะ ภาพก็จะเห็นชัดเจนนะเจ้า ว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเลยนะเจ้า เรื่องตี้สาม คืนทางเท้าหื้อประชาชนนะเจ้า ภารกิจเปลี่ยนเมือง หน้าบ้านสะอาด ฟุตบาทต้องดี ป้ายโฆษณาเกะกะตี้ขวางทางเดิน เฮาได้จัดระเบียบใหม่ทั้งหมดนะเจ้า โดยเริ่มก๋านนำร่องบริเวณหน้าประตู๋บางเขนของมหาลัยแม่โจ้นะเจ้า เพื่อหื้อปี้น้องตี้สัญจรได้เดินทางสะดวกและปลอดภัย ก๋านดำเนินงานเนี่ยได้ฮับความร่วมมือจากป้อก๊าแม่ก๊าเป๋นอย่างดี พร้อมกับเดินหน้าขยายผลในพื้นที่อื่นๆ ต่อไป เพื่อหื้อเมืองของเฮาน่าอยู่ยิ่งๆ ขึ้นนะเจ้า นอกจากนี้เฮายังได้จัดทีมงานลงพื้นที่ทุกวันนะเจ้า บ่ว่าจะเป๋นก๋านทำความสะอาด ล้างถนน ซ่อมไฟ ตัดหญ้า ดูแลพื้นที่สาธารณะนะเจ้า ปี้น้องก็จะเห็นว่าพนักงานลงทำงานทุกวัน เฮาบ่ได้นั่งแต่ในห้องนะเจ้า เฮาลงปฏิบัติพื้นที่แต๊ๆ เพื่อปี้น้องได้เห็นว่าเฮาทำงานกั๋นเกือบทุกวัน และอีกด้านหนึ่งที่เราจะยึดถือนะคะ คือความปลอดภัยของเมืองนะเจ้า เราได้ติดตั้งกล้องวงจรปิด ครอบคลุมพื้นที่สำคัญๆ เพื่อเฝ้าระวังและดูแลความเรียบร้อย หื้อปี้น้องอุ่นใจ๋นะเจ้า ว่าเฮามีกล้องคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า
และทั้งหมดนี้คือผลงานเพียง 3 เดือนแรกของเราเท่านั้น นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นนะคะ เรายังมีอีกหลายโครงการค่ะ ที่เราจะพัฒนาเมืองแม่โจ้ไปด้วยกัน EP ต่อไปเราจะทำให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราจะพัฒนาเมืองแม่โจ้ไปในทางไหนอีก ฝากติดตามและรับชมด้วยนะคะ